สวัสดีจ้าสำบายดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกผู้ทุกคน ที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมทางช่องนําพร ภัทราในขณะนี้นะคะ นําพรก็ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของนําพร ภัทราคือเก่าคือเดิมนะคะ เอฟ ซี เมื่อนี้นะคะท่ามกลางบรรยากาศที่ฮ้อนฮ้อนเด้อค่ะ เอฟ ซี เป็นจังไดนอทั้งบ้านของ เอฟ ซี เข้าสู่ฤดูร้อนเต็มตัวหรือยังคะ บ้านนําพรฮ้อนเลยเด้อค่ะ เอฟ ซี เข้าสู่ ฤดูร้อนเต็มตัวแล้วนะคะท่ามกลางบรรยากาศที่ร้อนอบอ้าวนะคะ อีกอย่างบรรยากาศทางการเมืองก็กำลังร้อนระอุกันนะคะ กำลังขับเคี่ยวกันเต็มที่นะคะ ด้วย ชั้นเชิงของนักการเมืองแต่ละพรรคก็กำลังฟาดฟันห้ำหั่นกันนะคะ ในช่วงนี้นะคะรู้สึกว่าพี่น้องประชาชนจะเป็นบุคคลผู้ทรงเกียรติและมีคุณค่าซะเหลือเกินแม่นบ่ค่ะสรรพนามในการเรียกพี่น้องประชาชนมีแต่ท่านมีแต่คุณป้ามีแต่คุณลุงมีแต่คุณน้าคุณอาเมื่อใดพวกนักการเมืองเขาได้อำนาจไปสิ้นสุดการเลือกตั้งท่านหันหลังใส่หีบเลือกตั้งมือใดมือนั่นล่ะค่ะท่านจะกลายเป็นคนนอกสายตาของนักการเมืองนะคะ เอฟ ซี ในเมื่อการเมืองกำลังร้อนระอุกำลังห้ำหั่นกันอยู่ในขณะนี้นะคะเข้ามาฟังเกี่ยวกับการเมืองบางเล็กน้อยเนาะค่ะ เอฟ ซี เพื่อว่าจะเป็นการประดับความรู้นะคะเข้ามาเบิ่งว่า ขั้นตอน การจัดตั้งสาขาพรรคการเมืองประจำจังหวัด เพื่อเป็นอย่างนําพรจังเอาความรู้นี้มาบอกกับ เอฟ ซี ของนําพร ป้องกันตกเป็นเหยื่อของพรรคการเมืองบางพรรคนะคะ เอฟ ซี เข้ามาเบิ่งนะคะ กฎเกณฑ์การจัดตั้งสาขาพรรคการเมืองนะคะตรามาตรา สามสิบสาม วงเล็บที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะการจัดตั้งสาขาพรรคการเมือง นะคะข้อแรกเลยนะคะ การจัดตั้งสาขาพรรคการเมืองประจำจังหวัดท่านจะต้องมีสมาชิกพรรคการเมืองอยู่ในเขตพื้นที่รับผิดชอบนั้นอย่างน้อยห้าร้อยคนนะคะ เอฟ ซี หลังจากได้สมาชิกพรรคการเมืองเรียบร้อยห้าร้อยขึ้นไปแล้วนะคะที่นี่นะคะตัวแทน สมาชิกที่ คิดว่าจะให้ตัวเองเป็นผู้นำจะต้องมีหนังสือเชิญสมาชิกเข้าร่วมการประชุมนะคะเพื่อว่าจะได้จัดตั้ง สาขาพรรคการเมืองประจำเขตประจำจังหวัดนั้น จำนวนสมาชิกที่จะเข้าร่วมประชุมในการจัดตั้ง สาขาพรรคการเมืองจะต้องบ่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยคนนะคะ ดังนั้นนะคะสมาชิกพวกนี้จะต้องทำการเลือกตั้งเลือกตัวแทนสาขาพรรคนะคะอาจจะมีผอ.พรรคคณะกรรมการบริหารพรรคโน่นนี่นั่นอย่างน้อยตามระเบียบข้อบังคับ อย่างน้อยไม่ต่ำกว่าเจ็ดคนนะคะ เอฟ ซี จ๋าหลังจากตัวแทนผู้บริหาร คณะกรรมการประจำสาขาพรรค ได้คณะกรรมการบริหารได้ผอ.ประจำพรรคเรียบร้อยแล้วนะคะจะต้องมีหนังสือรายงานต่อหัวหน้าพรรคว่า ผ่านกระบวนการการจัดตั้งตามระเบียบข้อบังคับการจัดตั้งสาขาพรรคประจำจังหวัดเรียบร้อยแล้วก็รายงานต่อหัวหน้าพรรคหัวหน้าพรรคจะต้องทำหนังสือแจ้งต่อนายทะเบียนพรรคหนังสือที่แจ้งต่อนายทะเบียนพรรคนั้นจะต้อง มี รายละเอียดตามข้อกำหนดที่นายทะเบียนกำหนด อย่างหน่อยดังต่อไปนี้นะคะ เอฟ ซี หนึ่ง แผนผังที่ตั้งสาขาพรรคนะคะข้อต่อมานะคะจะต้องมีชื่อที่อยู่และก็เลขบัตรนะคะบัตรประจำตัวประชาชนของผู้อำนวยการพรรคและคณะกรรมการบริหารพรรค ประจำสาขานั้นๆนะคะ เอฟ ซี นี่แหละค่ะ หลังจากผ่านกระบวนการหนึ่ง สอง สาม ดีเทลที่น้ำพรได้ไล่มานี่ ก็สามารถประกาศให้ประชาชนรับทราบโดยทั่วถึงกันว่าสาขาพรรคการเมืองของพรรคกพรรคขอพรรคงอเนี่ยได้เกิดขึ้นแล้วในจังหวัดนี้ตามระเบียบข้อบังคับเบื้องต้นที่กล่าวมานี้นะคะ เอฟ ซี ที่นี่นะคะมี เอฟ ซี หลายๆคนถามน้ำพรว่า ตัวเองเคยเป็นสมาชิกพรรคการเมืองของพรรคนี้ อยากจะออกจากพรรคการเมืองนี้เพื่อมาสังกัดพรรคการเมืองใหม่จะเฮ็ดจังใดนะคะมีอยู่สองช่องทางค่ะ เอฟ ซี ช่องทางแรกนะคะ คือ เขียนคำร้องพร้อมด้วยนะคะสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน ส่งไปที่ ต้นสังกัดคือพรรคการเมืองนั้นนะคะ ข้อแรกนี่นะคะถ้าส่งเขียนคำร้องไปที่พรรคการเมืองเพื่อขอลาออกจากการเป็นสมาชิกภาพของพรรคการเมืองนะคะ มันจะเหตุให้เกิดการล่าช้านะคะ เพื่อเป็นการรวดเร็วทันใจจะได้ใจกับ เอฟ ซี นะคะวันนี้น้ำพรสิเอาใจ เอฟ ซี ของน้ำพรด้วยค่ะเพราะว่ามีหลายคนเขามาหารือกับน้ำพรหลายคนด้วยค่ะ เอฟ ซี นะคะหลังจากที่มีตัวแทนพรรคการเมืองออกขับเคลื่อนออกลงพื้นที่เขาได้ไปฟังนโยบายแต่ละพรรคละพรรคเขาเคยสังกัดพรรคนั้นเขาก็อยากลาออกอยากมาอยู่อีกพรรคใหม่นะคะเขาปราบปลื้ม นโยบายของอีกพรรคหนึ่งนําพรก็ได้ให้ข้อเสนอแนะมาข้อที่สองนะคะ เอฟ ซี นี่คือช่องทางที่รวดเร็วที่สุดนะคะท่านก็ต้องมีคำร้องถ้าบ่มีก็ไปเอาที่กกต.ประจำจังหวัดท่านเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงของท่านเข้าไปที่กกต.จังหวัดนะคะไปให้เจ้าหน้าที่ที่กกต.ประจำจังหวัดดำเนินการให้นั่งทาสิ้นสุดมือนั่นเลยค่ะสิ้นสุดการเป็นสมาชิกพรรคการเมืองของพรรคนั้นตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะคะ เอฟ ซี นี่กกต.เขาจะอำนวยความสะดวกให้สำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ บ่รู้นะคะ กกต.เขาจะดูแลค่ะ เอฟ ซี เพราะนําพรได้ประสานงานกับทางกกต.หลายจังหวัดแล้วนะคะเขาบอกว่าถ้าไม่รู้เขาก็จะแนะนำนะคะ เอฟ ซี แต่เจ้าตัวจะต้องมายื่นคำร้องได้ตัวเองนะคะ เอฟ ซี นะคะ นี่แหละค่ะเพราะว่าทุกเมื่อนี่นะคะพรรคการเมืองพรรคความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างนําพรก็ชอบอีกพรรคหนึ่ง เอฟ ซี ของนําพรก็ชอบอีกพรรคหนึ่งแต่วัตถุประสงค์ขอให้เป้าหมายนั้น เพื่อพี่น้องประชาชนอย่ามาอุปโลกนะคะ เอฟ ซี พรรคการเมืองนะคะมันก็มีกฎหมายที่สามารถยื่นให้ยุบพรรคการเมืองได้นะคะ เอฟ ซี ดังนั้นนะคะทุกวันนี้นะคะพี่น้องประชาชนไม่ได้โง่เสมอไปนะคะ เอฟ ซี นักการเมืองอย่าคิดว่าจะมาหลอกพี่น้องประชาชนบางครั้งการที่คุณดูถูกพี่น้องประชาชนเขาตวัดหางกลับเมื่อไหร่และพวกท่านจะแสบถึงทรวงอาจจะมีถึงขั้นโดนฟ้องโดนยื่นคำร้องให้ ยุบพรรคการเมืองก็ได้นะคะ เอฟ ซี เราดูว่าหลังการเลือกตั้งจะมี พวก สายนักร้องจะยื่นร้องยุบพรรคการเมืองไหมเท่าเท่าที่พี่น้องเห็นตามข่าวเห็นว่ามีหลายๆพรรคมีนักร้องยื่นคำร้องเพื่อให้ยุบพรรคการเมืองแล้วก็มีนะคะ เอฟ ซี รอเบิ่งนะคะว่าการขับเคลื่อนของแต่ละพรรคแต่ละพรรคนะคะหรือตัวแทนพรรคที่ลงพื้นที่กับพี่น้องประชาชนเขาสิปราศัยว่าจังใดนะคะ เอฟ ซี จ๋าบันทึกคลิปไว้นะคะ เอฟ ซี เพื่อว่านะคะเขาไม่ปฏิบัติตามเป็นจังใดล่ะคะความรู้เบื้องต้นที่นําพรได้มาแนะนำให้กับ เอฟ ซี นะคะเพราะว่าบางท่านก็อยากออกนะคะอยากพ้นสมาชิกภาพกับการเป็นสมาชิกพรรคการเมืองนะคะบางท่านก็ถามหาว่าสาขาพรรคการเมืองเป็นแบบใดการตั้งสาขาเป็นแบบใดตื่นยังนะคะไม่มองใดหรอกค่ะที่จะตั้งนี่นะเธอเป็นไอ้นี่นะเป็นผู้เดียวโศกโลกอยู่ผู้เดียวแล้วค่ะพี่น้องการขับเคลื่อนทางการเมืองไม่มีใครที่ควักกระเป๋าตัวเองนะคะ เอฟ ซี จ๋านะคะทุกอย่างจะต้องพรรคการเมืองออกทุนให้เขานะคะการขับเคลื่อนทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการลงพื้นที่หาเสียงนะคะการที่จะไปหาสมาชิกเข้าสู่พรรคการเมืองไม่มีใครที่จะควักกระเป๋าตัวเองหรอกค่ะนี้ทุกคนเขาทำเพื่อปากเพื่อท้องของตัวเองนะคะ เอฟ ซี จ๋า บางครั้งนะคะการควักกระเป๋าตัวเองแล้วมันไม่มีการเยียวยานี่ใครจะเป็นบ้าทำเพื่อคนอื่นใช่ไหมคะทุกคนเขาก็มีปากมีท้องนี่คือสาระสิ่งและอ่านพันหน่อยที่นําพรจะนำเกร็ดความรู้มาฝากกับ เอฟ ซี ของนําพรนะคะถ้าหากว่า เอฟ ซี ถูกอกถูกใจประทับใจใน อี พี นี้นะคะก็ฝากท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพราะว่าจะเป็นกำลังแรงใจในการสร้างสรรค์คลิปใหม่นำสาระความรู้ดีๆมานำเสนอให้กับ เอฟ ซี นะคะ ฝากในเด้อจ้า เอฟ ซี จ๋าฝากท่านกดกระดิ่งเพราะว่าท่านจะไม่ได้พลาดในการรับชมการแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่นะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ สวัสดีจ้าสบายดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกผู้ทุกคน ยินดีมีแห้งกันสุขุสุขคนกันเด้อจ้า